สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะก่อนหลับก่อนนอนมาพบกับล็อกกิ๊กอีกจากหนึ่งคลิปเนาะกับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ล็อกกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของงวดประจำวันศุกร์ที่ 27 กันเนาะมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของอเสรีผู้07ดาดาพารวยเซียนชนะลุงทรงอปอยเปตแล้วก็นับเงินเนาะค่ะในคลิปนี้กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด ก่อนอื่นแล้วกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนหลายๆเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องสำหรับลาวพัฒนาแนวทางดีๆเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆจากใจจริงเนาะเลขทุกตัวเหมือนเดิมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเบิ่งของอเสรีกันก่อนเนาะอเสรีของเพิ่นเข้าไป3งวดติดแล้วเนาะ3งวดติดแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้ก็เข้าไปที่23อาจจะเป็นตัวกลับเนาะค่ะเขาออก32ล็อกกิ๊กอาจจะบ่ได้เน้นให้เนาะเพราะว่า เดี๋ยวสิแม่นเบิ่งผิดเนาะเพราะว่าไปเบิ่งของมาดามของเพิ่นเน้นเนาะเน้นเด่นที่2เน้นที่ตัวเน้นเขาตัวเน้นเพิ่นอยู่เนาะสำหรับของอเสรีแต่ว่าล็อกกิ๊กต้องขออภัย FC แฟนคลับของอเสรีหลายๆเนาะที่บ่ได้เน้นให้แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าจับคู่เขาเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่26เพิ่นก็เน้นให้ทุกหางเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้วงให้หรอกเน้นให้ทุกหางเข้าไปเนาะค่ะ26งวดที่ผ่านมาของวันจันทร์เนาะแล้วก็งวดวันศุกร์ก่อนหน้านั้นเนาะเข้าไปที่56อาจจะย้อนหลังแน่โดนแน่จักหน่อย3งวดติดเนาะค่ะเพราะว่าของเพิ่นเข้าก็ต้องให้เครดิตเพิ่นแน่สำหรับอเสรีกับขอบพระคุณหลายๆกับแนวทางดีๆเนาะเข้าปังๆ3งวดติดมีผู้ใดเฮงหมานบ่คะผู้ใดเบิ่งของจับตามองเป็น FC แฟนคลับรักเดียวใจเดียวของอเสรีบ่มีผู้ใดตามบ่เนาะค่ะของอเสรีต่องวดเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามื้ออื่นสำหรับวันที่27เด่นที่6ค่ะวิ่งรูดเด่นที่6รองที่2ของอเสรี2ตัวมี46 56 67 24 25 27เน้นที่56 67เนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวของอเสรีเลขเบิ้ลติด44เนาะให้มา44 3ตัว3หางมี456 467 247เน้นที่456กับ467ค่ะเลข3ตัวของอเสรีเด่นที่6 2ตัวเน้นที่56กับ67ค่ะ3ตัวเน้นที่456กับ467ของอเสรีเนาะค่ะต่อของอปอยเป็ดเนาะ สุดยอดสำหรับ8เม็ดเดียวของเมื่อคืนที่ผ่านมา สายวิ่งสายรูดสายเด่นนี่มาแน่นอนเนาะค่ะ วิ่งรูดเด่นที่8เม็ดเดียว แข็งๆหน่อยๆเน้นๆ แล้วก็เลข2ตัวกัน ตัวเดียว หางเดียว เลข3ตัวกับหางเดียวเนาะ เอาตัววิ่งนี่สุดยอดแล้วนะคะสำหรับไหมาเม็ดเดียว นะมาเบิ่งต่อค่ะ ต่องวดกับของอปอยเปตแต่ว่างวดนี้ให้มา ยังติดที่8อยู่เนาะค่ะ ยังติดที่8เด่นที่8อีกอยู่ของอปอยเปต ต่องวด ต่องวดของอปอยเปต งวดนี้ก็เด่นที่8ค่ะ เด่นที่8รองที่0จับคู่ให้มี08 04แล้วก็84เนาะ เด่นที่8เน้นที่8ก็คงสิเน้นที่80กับ84เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแบบนี้เนาะเพิ่นบ่ได้วงให้ล็อกกิกอะแต่ว่าเด่นเนาะเลขเด่นเพิ่นเน้นที่8อยู่แล้ว8รองที่0เนาะ ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณากับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมื้ออื่นนี่หมานหมานเฮงเฮงผู้ใดที่ ติดตามของอปอยเปตอยู่เนาะค่ะ มาเม็ดเดียวนี่ก็ถืกอกถืกใจ FC แล้วเนาะ เจ๋งสุดๆให้มาเม็ดเดียว เข้าอีกเข้าไปเม็ดเดียวโดดๆเด่นๆเลยเนาะ งวดนี้ก็เด่นที่8ค่ะ เด่นที่8 2ตัวมี08 04แล้วก็84เนาะของอปอยเปต มาต่อของนับเงินค่ะ ของนับเงินเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นที่2เนาะค่ะ2ตัวจับคู่ให้บ่ฮอดเนาะสำหรับ บนออก28ล่างออก32แต่ว่าสายวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้ทั้งบนทั้งล่าง นับเงินงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวเน้นตัวจอเนาะให้26เน้นๆตรงๆ ตรงๆงวดนี้ยังมาเด่นที่2อีก มาทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด ต่องวดค่ะของนับเงินวิ่งรูดเด่นที่4รองที่5 2ตัวมี45 47 46 48เน้นที่45 46แล้วก็48ค่ะ แล้วก็มีติดเบิ้ล44เนาะค่ะให้44มา แคปหน้าจอไปต่อกับนับเงินกะ ไปพิจารณารักเดียวใจเดียวจับ คู่ให้จัดไปเลยเนาะ เด่นที่4 2ตัวเน้นที่45 46 48เนาะค่ะ ต่อด้วยเซียนชนะ ของเซียนชนะก็เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 3 จับคู่ไปบ่ถึงไปบ่ฮอดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนชนะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดยังเดินดี ยังบ่ถิ่มนะคะ ยังบ่ถิ่ม ยังผ่านอยู่มาเบิ่งต่องวดค่ะ ต่องวดของวันศุกร์วิ่งรูดเด่นที่ 0 3 แล้วก็ 7 ค่ะ เด่นบนล่าง 0 3 แล้วก็ 7 สองตัวมี 30 70 00 แล้วก็ 77 สามตัวมี 370 ค่ะ เม็ดเดียวสำหรับหางเดียวสำหรับเลขสามตัว สองตัวกับสี่หางเนาะมี 30 70 00 แล้วก็ 77ครับหน้าจอของเซียนชนะ ไปต่อบรสาเนาะ ไปต่อยาวๆกับแนวทางใหม่ของเซียนชนะ ต่อโดยลุงทรงค่ะ ของลุงทรงงวดนี้หลุดเนาะค่ะ ของลุงทรงงวดนี้หลุด ต้องขออภัย FC ที่ติดตาม ไปใหม่เนาะให้42ออก32เนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งเกินไปแต้มหนึ่ง ถือว่าใกล้เคียงมากเนาะค่ะ ผิดไปแต้มเดียว ให้42ออก32มาเบิ่งงวดนี้เนาะ งวดนี้ต่องวดกับลาวพัฒนาของลุงทรงวิ่งรูดบนล่างเด่นที่6กับ7สองตัวมี75 76เลขกันมี15กับ16ค่ะ เลขกันเพิ่นสรุปแล้วสี่หางเนาะ มีแค่สี่หางเนาะ เน้นที่75กับ76เลขสองตัว สามตัวมี075 076เน้นทั้งสองเนาะค่ะ เน้นทั้งสองหางสำหรับ075กับ076ตัวเลขแนวทางของลุงส่งแคปหน้าจอจ้ะ ไปต่อกับปู07ค่ะ ปู07ของปู07ก็หลุดเนาะ หลุดไปหลุดไป มาให้ที่42ออก32เนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งแต้มคือกัน มาเบิ่งต่องวด ต่องวดของปู07กับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่7รองที่6ค่ะ เด่นที่7รองที่6สองตัวมี54 55 56 64 65 66 74 75 76เน้นที่74 75 76ค่ะ ของปู07เด่นที่7สองตัวก็เน้นที่74 75แล้วก็76เนาะของปู07มาต่อที่ดาดาพารวยค่ะ ดาดาพารวย ดาดาพารวยกะหลุดเนาะ หลุดไปสำหรับแนวทางสายวิ่งสายรูดสองตัวสามตัวหลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาของดาดาก็เข้าตัวเด่นอยู่เนาะค่ะ เด่นที่6มาเบิ่งงวดนี้ ไปต่อกับลาวพัฒนาของดาดาพารวย วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 กับ 7 ค่ะ สองตัวมี 67 76 กลับให้พร้อม แล้วก็ 78 เนาะ เลขสามตัวมี 867 สี่ตัวมี 7867 เน้นทั้งหมดเนาะ เน้นทั้งสองหาง สามหาง แล้วก็สี่ เน้นทั้งสองตัว สามตัว แล้วก็สี่ตัวเนาะค่ะ ตัวเน้นเนาะ เด่นที่ 6 กับ 7 สองตัวเน้นที่ 67 76 แล้วก็ 78 เนาะ เลขสามตัว 867 สี่ตัว 7867 แคปหน้าจอ ผู้ใดสิไปต่อกับดาดาพารวย สำหรับในคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ของทางช่องของล็อคกิ๊กหมานเฮงกันทุกคนต่องวด บ่ว่าสิมักเซียนใด เบิ่งเซียนใดอยู่ ไผเป็นเซียนในดวงใจก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง หยิบจับแนวทางตัวใดก็ขอให้หมานๆ เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้ออื่น ขอให้ FC หมานๆ ไปพร้อมๆ กันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณค่ะ